โอ้โห เมนูวันนี้นะครับผมเมี่ยงปลาเผาเนาะ มีปลาเผามีหอยแครงนะครับผมแล้วก็ผักเยอะแยะมากมายเลยพี่น้องน้ำจิ้มสองสูตรนะครับผมมากินข้าวเมนูมื้อเย็นกับจารย์สุขกับแม่แพรวานะครับผมไปเดี๋ยวกินข้าวด้วยกันเลยครับผม
กินข้าวนำกันจ้า
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุขอีสานไทโส้ครับผมไปเดี๋ยวลงมือกินข้าวด้วยกันเลยครับผมเดี๋ยวจะ
สวัสดีค่ะ เมี่ยงปลานะพี่น้อง
เมี่ยงปลาเผา โอ้โหวันนี้กับ มืดหน่อยครับผม
โอ้ขนมจีนเป็นเข่งเลย
โอ้ โห
พี่น้อง
หอยตัวงาม มาครับผม
กับขนมจีนนะ
มากินข้าวเมนูมื้อเย็นนะครับผม วันนี้ขออนุญาตจัดปลาเผาวัดหนึ่งวัน
นี่ ห่อลงไป ใส่ซอสน้ำได้พี่น้อง จังนัว
จารย์สุขเลิกงานมืดครับผมวันนี้ อาจจะมาดึกหน่อยเนาะ หนังมันติด เดี๋ยวเลาะเนื้อปลาก่อน
หอยแครง
หนัง เอา ห่อเลย นะครับผม ใครชอบคำเล็กคำใหญ่ นี่ ปึ๊บ
ใส่ผัก
ปึ๊บ ขนมจีน ใครชอบคำเล็กคำใหญ่ก็จัดไปเลย นะครับผม มากินแซ่บๆนำกันนะพี่น้องแล้ว
ต้นหอมผักชี ใส่ไปยัง
นี่โอ้โห ใครที่ยังไม่ได้ทานข้าวก็ มากินกับจารย์สุขกับแม่แพรวาได้นะครับผม
กินคำใหญ่ๆ
นานๆทีครับจัด เดือนละครั้งมั้ง เป็นเดือนละมั้งเนี่ยเดือนกว่า
แม่น
เนาะ
ตะกี้กินดูเนาะ
เดือนละเทียครับผม บ่ค่อยมีเวลา นี่
นี่พี่น้อง อ๋อ
อืม
เขาท่า
ครับ
หอยหวานด้วยเนี่ย ดูดิ หอยอวบ
จารย์สุขต้องมีข้าวเหนียวด้วย
แอมผัก พี่น้อง ต้องกินประมาณนี้ จวดจวด
นะอร่อยมากเลย แซ่บหลาย แซ่บหลายครับผมมันนี่
น้ำจิ้มถั่วน้ำจิ้มซีฟู้ด ใส่ลงไปพี่น้อง นี่เบิ่งเด้อ
โอ้ กินไปในก้างไม่ติดคอเหมือนลาบปลาตอง โอ้ยน้ำจีน นี่ จัดเลยครับผม กินแบบนี้มันอาจจะ ดูเหมือน ไม่สุภาพ มันกินสุภาพบ่ได้พี่น้อง <laughs> มันบ่แซ่บ มันต้องกินจังซี่แหล้วมันถึงจะแซ่บ
มันต้องมุ่มมั่ม
มันกิน
ต้องกินคำใหญ่
ๆอย่างเนาะ มันต้องกินแบบนี้แหละครับผม เนาะ ปุ๊บ
หอยเพิ่นก็ลวกพอดีเนาะพี่น้อง แม่ ใส่ต้นหอมลงไป ปลาตัวใหญ่มาก รวด
ขออนุญาต ตั้งกับข้าวเหนียว หอยแครงลวกกำลังดี
สองไม้สองมือ
แซ่บ
ผักเป็นไฮไลท์ครับ นะ
เป็นบ่แพงผัก จังสิขายดี ขายไม่แพง เครื่องแพงของ ก็จะขายดีมาก โอ้
ลูกค้าหลายเด้แบบนี้
ลูกค้าติดใจ
พ่อ หนังมันก็กินได้แล้วเนี่ย แต่มันเค็มนะ
เออมันเค็มเลยเนาะ
ก็ใส่เกลือ
ใส่เกลือ แซ่บหลาย
ผักกาด ผักกาดกะหล่ำ ผักกาดขาวนะพี่น้อง ให้ประมาณเป็นหัวเลยอ่ะ
อ๋อผักเยอะๆ
อันนี้ออก
แซ่บแซ่บแซ่บเมนูวันนี้ มาเลยได้ครับ จัดเลยจัดเลย วันนี้มามืด มามืดมาค่ำ วันนี้จำเบ๊ะเลย
น้ำจิ้มถั่ว
ผักให้เยอะมากเลยเจ้านี้
แม่น ลูกค้าเพิ่นก็หลายครับ ก็ให้หลาย ผักเพิก
ปั้นข้าวเหนียวได้จารย์สุข สุดยอดเลย โอ้ แซ่บจริง แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย หยุดบ่ได้แล้ว หยุดไม่ได้แล้ว ใส่หอยไป เนื้อปลา
ใส่น้ำจิ้มนะ
ปลาเข้าไป
นี่ ห่อลงไป
ผักหน่อย นี่เขาว่าห่อเมี่ยงอีหลี นี่ มา มา มาครับผม คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้อง แซ่บๆ นำกัน
เป็นจั่งใด สุดยอดไหมเมนู
เดี๋ยวจะลาพี่ลาน้องเนาะ ไว้เพียงเท่านี้เนาะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้จารย์สุขและแม่เพไว้ Channel ด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้า EP หน้าพบเจอกันใหม่ คลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่า
สวัสดีค่ะ